สมมติมีลูกค้าเดินเข้ามาหาคนหนึ่งเนี่ยแล้วปกติสถาปนิกจะรู้ได้ไงเขาต้องการอะไรอะ built in หรือเฟอร์นิเจอร์ ลอยตัวแบบไหนดีกว่ากัน
หมอดูฮวงจุ้ยครับ กับสถาปนิกควรเลือกใครออกแบบที่อยู่อาศัย
คำถาม
แบบไหนดีกว่ากัน
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
เจครับ
พบกับรายการ Thank God It's Sunday
It's Sunday
อีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเจ
The Home Bar Bangkok
The The Home Bar Bangkok แหมวันนี้เป็น อี พี ที่
พันสองร้อยสี่สิบ
อะไรวะ
อี พี
นี่ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับ
อ่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องสร้างบ้านจำเป็นต้องมีสถาปนิกไหม
ครับ
คุณว่าจำเป็นไหม
ว่าไม่ต้องมีก็ได้
ทำไมว่าไม่ไม่ต้องมีก็ได้
ก็ซื้อเอาสำเร็จรูป
กลับเลยไหมไม่ต้องสัมภาษณ์แล้ววันนี้
ดีครับ
โอเคครับ
ครับเลิก
วันนี้เนี่ยเจ้าของ The Home Bar เนี่ยจริงๆ The Home Bar เนี่ยอยู่ข้างหน้าโครงการวาระเวลาซึ่งเป็นอ่า Utility Hall คนสามารถมาเช่าจัดพื้นที่แต่งงานหรือว่าทำแฟนมีตหรืออะไรก็แล้วแต่ได้มีคนมาถ่ายรูปอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งสถาปนิกและผู้ก่อตั้งวาระเวลาเนี่ยก็เป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาพบกับเขานะครับแต่ว่านี้ก็คือบรรยากาศของ The Home Bar นี้เดี๋ยวไปพบกับเขากันครับ Rat Studio เติม S ด้วยนะครับก็ได้ฝากผลงานไว้มากมายครับอย่างเช่นนิรันดร์อพาร์ตเมนต์ที่จังหวัดนครปฐมนะครับของคุณ First Slot Machine ซึ่ง ตัวงานออกแบบนี้ได้ลงนิตยสาร ในฝรั่งเศสชื่อ La Arca International ด้วยนะครับจะมีตัวคาเฟ่ คาซาลาแปงคุณปูนเนี่ยเขาเป็นผู้ออกแบบในสาขาสีลมนะครับบาวเฮาส์ที่ลงช่องของคุณแก๊ปทาเว่ซึ่งจะเป็นบ้านในสไตล์มินิมอลโมเดิร์นและล่าสุดก็จะมีโรงแรมเทอร่านาราพัทยานะครับซึ่ง renovate จากโรงแรมที่เป็นสไตล์สถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมมาเป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่อันนี้ก็ลองไปหาชมได้ที่ Instagram ของ Rat Studio เติม S นะครับ แล้ววันนี้ก็มาพบกับสถาปนิกที่เราพูดถึงนะครับสวัสดีครับคุณโดมินิกโทเรโซ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ อ่ะคุณแนะนำตัวเองเองนะ
Official ก็ชื่อประวันฤทธิพงศ์นะครับ ชื่อปูนครับ เป็น Design Director ของ Rat Studio ครับ ก็เป็นบริษัทออกแบบสถาปนิก สถาปัตย์
อืม
Interior แล้วก็วิศวกรรมนะครับ ก็คือครบวงจรครับ
แล้วคุณเป็นอะไรกับที่นี่
ก็เป็นผู้ออกแบบที่นี่แล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยเจ้าของร่วมนะครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อยากมีบ้านจำเป็นต้องมีสถาปนิกไหม
ครับ
อืมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเป็นไงคุณเจคิดว่าต้องมีสถาปนิกไหมคุณมีบ้านยัง
ต้องมีครับสถาปนิก
เมื่อกี้ไม่เหมือนอย่างนี้นะ
ว่าไม่ต้องมีก็ได้ว่าไม่ต้องมีก็ได้
อ้าว <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อนคุณปูนคุณแนะนำหน่อยดีกว่าว่าสิ่งที่อยู่อาศัยเนี่ยมันมีกี่ประเภทแต่ละประเภทแตกต่างไงเช่นบ้านคอนโดทาวน์โฮม character ของมันต่างกันยังไงบ้าง ในมุมมองสถาปนิก
จริงๆไม่อยากซีเรียสเนาะมันเป็นคำถามที่
นะ คุณด่าผมเหรอครับ
ถามทำไม ก็เราคงไม่นอนในห้างเราคงไม่นอนในโรงรถเรานอนในบ้าน
ครับ
เรานอนในทาวน์เฮาส์
อืม
เรานอนในบ้านแฝดเรานอนในคอนโดอีกสารพัดนอนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นประเภทของที่อยู่อาศัยบ้านเดียวก็คือบ้านที่ไม่ติดกับใครบ้านแฝดก็คือบางคนก็เรียก twin house ก็คือบ้านที่มันติดกันตึกแถวห้องแถวบ้านแถวอะไรก็จะเป็น อ่าแล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันแต่โดยมากก็จะขายกันแค่นี้แล้วก็เป็นคอนโดมิเนียม
ทีนี้ เวลาสร้างบ้านเรามีอะไรบ้างคือสมมติผมอยากสร้างบ้านเนี่ย ผมต้องเริ่มไงคือผมอยากได้บ้านสวยๆผมต้องเริ่มไง
ถ้าเอาจริงๆแบบไม่ bias ก็
อ่า
มีที่ดินก่อนไม่มีคุณจะสร้างได้ไหมไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าสมมติที่ดินมีอยู่แล้วจะปลูกบ้านก็จะโฟกัสแค่ค่าก่อสร้างกับบ้าน
อืม
มีเงินพอไหมเรียกว่ากำลังจ่ายแล้วกันกำลังจ่ายผมมีเงินเดือนเท่านี้ผมจ่ายได้เท่านี้ห้าล้านสิบล้าน
อืม
whatever
ก็คือดูก่อนมีเงินเท่าไหร่
ใช่
อ่าอันที่สองต้องดูเลยมั้ง
อันที่สองก็ต้องรู้ความต้องการตัวเองว่าอยากได้กี่ห้องล่ะคือคืออันนี้สำคัญภาษาอสังหาก็จะมีกี่นอนกี่น้ำกี่จอด
กินทอนกินน้ำ
ใช่ซึ่งสามสี่อย่างเนี้ยเป็นตัวแปรของขนาดบ้านซึ่งอันเนี้ยถ้าสมมติสองห้องนอนบ้านไซส์เล็กก็ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยตารางไม่ถึงสองร้อยตารางเมตรก็ได้แต่ถ้าสมมติใหญ่กว่านั้นสามห้องนอนสี่ห้องนอนก็ทะลุไปสามร้อย
อืม อืม
สามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เคยเจอคนที่แบบอยากสร้างบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเอง เขาเรียกอะไรนะต้องการอะไรบ้างคือแบบเฮ้ยอะไรก็ได้
โดยมากถ้าเจออะไรก็ได้เนี่ยมันคือสไตล์มากกว่า หมายถึงว่า
อ๋อไม่เกี่ยวกับฟังก์ชันเหรอ
แบบไม่รู้ฉันชอบอะไรโอเคนี่ก็หน้าที่สถาปนิกแต่ว่าโดยทั่วไปมันต้องรู้ว่าฟังก์ชันหรือความต้องการอ่ะมันคือเราต้องการอะไรบ้างมีแค่ไม่รู้ว่าจะเผื่อกี่ห้องดีอ่ะสมมติเพิ่งแต่งงานไม่รู้จะมีลูกกี่คนอาจจะต้องมีกี่ห้อง
เอาเผื่อเผื่อ
แล้วจะเอาอีห้องที่เราเผื่อไว้ก่อนไปทำอะไรในตอนแรกครับก็จะมีประเภทนั้น
อ๋อ ประมาณนี้ ทีนี้สมมติมีลูกค้าเดินเข้ามาหาคนหนึ่งเนี้ยแล้วปกติสถาปนิกจะรู้ได้ไงเขาต้องการอะไรอ่ะคุณคุณทำไง
คุยด้วยรูป
คุยด้วยรูป
รู้จักไหม Pinterest สมัยนี้มันง่ายไงทุกคนมันเข้าถึงสื่อของงานดีไซน์ได้ง่าย
คือไงเขาเปิดรูปให้เขาดูอย่างเงี้ย
โดยมากทุกคนมามีหมด
อ๋อคือ
ไม่งั้นทำไมเขาถึงเลือกคุณอ่ะเขาก็ต้องเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนสไตล์ไหน
ครับแล้วก็การเลือกบ้านหรือคอนโดเนี่ยครับอันไหนมันจะตอบโจทย์กว่ากันแล้วก็บ้านแบบไหนเหมาะกับใครอะไรยังไง
อันนี้ยากเลย เพราะว่ามีคน ที่เลือกได้หลายแบบผมมองเป็นช่วงอายุแล้วกันจริงๆ จริงช่วงอายุที่ ยังไม่แต่งงานเรียกว่ายังไม่แต่งงานกับแต่งงานก่อนดีกว่ายังไม่แต่งงานแล้ววันนี้มีอิสระในการเลือกเยอะกว่าอย่างเช่นว่าอ่าเงินไม่เยอะอ่าเพิ่งเพิ่งได้ทำงานอยากมี property ของตัวเองโดยมากก็จะไปลงคอนโดเพราะราคาแบบสองล้านซื้อได้แล้วสองล้านสามล้านคือถ้าสมมติว่าเริ่มมี
ครับ
plan ก็ต้องขยับขยายคอนโดมันไม่ตอบโจทย์เลย คือมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยคุณจะซื้อคอนโดแบบร้อยตารางเมตรมันก็มีสิบล้านนะซึ่งสิบล้านคนก็จะเริ่ม
อืม อืม
weight แล้วเอ๊ะไปบ้านไหม
อืม
อ่าเริ่มหาที่อ่ะไกลหน่อยก็ได้นู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็จะเป็นปัจจัยในแง่ของตัวเงินเป็นตัวบ่งบอกมากกว่าอาจจะตอบแทนทุกคนเนี่ยตอบยากเหมือนกันมันน่าจะเป็นเรื่องของความว่าใครสะดวกแบบไหน
แล้วแล้วมันมีบ้านที่ไม่ต้องมีสถาปนิกออกแบบไหม
เยอะแยะ
อะไรให้ออกแบบวะ
สถาปนิก
เอ้า
งงไหม
เหมือนโครงการใช่ไหมครับ
ถ้าโครงการสถาปนิกออกแบบให้โครงการแต่เราไปซื้อบ้านกับโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบให้เราเขาออกแบบให้โครงการเราก็ไปซื้อโครงการ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เป็นส่วนใหญ่เลยจริงๆแล้ว
แล้วแล้วสถาปนิกเนี่ยครับจำเป็นไหมที่ ที่ในการสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยครับ
อันนี้ถ้าถ้าเอาแบบ legally เลยจำเป็นเพราะว่าการสร้างสร้างบ้านหนึ่งหลังต้องมีการขออนุญาตและการขออนุญาตต้องมีการเซ็นรับรองโดยสถาปนิกซึ่งมันก็จะมีขั้นต่ำของของสเปซอยู่ว่าถ้าต่ำกว่าเท่านี้ตารางเมตรจะไม่เป็นบ้านสามารถสร้างได้เลยไม่ต้องขออนุญาต
เออเอาแบบเอา แบบดีก็ อ๋อ
ซึ่งมันเล็กมาก
เฮ้ยทำไมตอนอยู่คณะ
สิบยี่สิบตารางเมตร
ไม่รู้เรื่องเลยวะ
ครับ ที่ไม่ตั้งใจเรียนมา
เออก็คงอย่างนั้นแหละ
ไม่รู้เรื่องเลยวะ
ก็จริงๆก็คือ legally ต้องมี
อ๋อครับ ก็คือหมู่บ้านที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยครับก็ต้องผ่านสถาปนิกหมด
อ๋อ
ต้องผ่านหมดผ่านสถาปนิกผ่านวิศวกรแล้วแต่ประเภทของอาคารที่กฎหมายกำหนด
อ๋อ อ๋อครับ
ในเวลาสร้างบ้านเนี่ยมันน่าจะต้องมีหลายหลายหลาย player ใช่ไหมลองอธิบายหน้าที่ต่างกันได้ไหมว่าสถาปนิกออกแบบภายใน ภูมิสถาปัตย์วิศวกรผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำงานกันยังไงครับไอ้ห้าห้าหกแก๊งเนี่ย
ก็จริงๆถ้าโฟกัสเรื่องบ้านถ้าสมมุติเราเป็นเจ้าของบ้านอยากสร้างอะไรสักอย่างอันดับแรกก็หามันจะมีมีสองแบบก็คือบ้านที่ทำโดยบริษัทสร้างบ้านซึ่งบริษัทสร้างบ้านเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม
one stop service ก็คือเข้าไปมีสถาปนิกวิศวกรมี ผู้สร้างก็คือมีผู้รับเหมาในตัวเขาจะเบ็ดเสร็จคนที่ต้องการง่ายไม่ต้องการดีไซน์มากเขาจะไป way นั้น way ที่สองก็คือหาหัวเรือก่อนโดยมากสถาปนิกคือหัวเรือก็คือหาสถาปนิกก่อนสถาปนิกแต่ละคนก็จะมีอ่ะ
อ่า
มีปาร์ตี้ที่เขาทำงานร่วมกันด้วยหรือไม่มีก็แล้วแต่นะได้หมด
ครับ
ก็คือได้สถาปนิกมาอาจจะได้วิศวกรได้อะไรมาที่ประกอบกันเป็นบ้าน
นี้แสดงว่าถ้าเกิดวันหนึ่งผมเจอ search เจอแลกสตูดิโอเฮ้ยผมชอบงานดีไซน์ที่นี่มากผมเดินไปหาคุณปูนอย่างเงี้ยคุณก็จะมีวิศวกรที่อยู่ในบริษัทด้วยป่ะหรือว่าหรือว่าเราต้องไปหาเองวะ
มีก็ก็แล้วแต่ ส่วนมากสถาปนิกก็จะมีวิศวกรคู่ใจอ่าถ้าเขาไม่ถ้าถ้าไม่ได้มี
มีคู่ใจด้วย
in house อ่าเขาก็จะทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
แล้วก็มีผู้รับเหมาคู่ใจด้วยใช่ไหม
อ่าส่วนมากก็จะมีเพราะว่าสถาปนิกก็ไม่อยากไปทำงานกับผู้รับเหมาไม่รู้จักเพราะว่าบางทีอ่ะโดนทิ้งงานโดนนู่นนี่นั่นที่ทุกคนกลัวหรือเปล่าสถาปนิกก็กลัวเหมือนกันก็จะมีคนอ่ะเคยทำงานร่วมกันมาสักพักไอ้คนนี้ไว้ใจได้ฝีมือดีราคาโอเคแนะนำต่อลูกค้าได้
แล้วปกติสมมติสมมติถ้าเกิด เราอยากเราชอบสถาปนิกคนนี้แต่เราอยากหาผู้รับเหมาเองอย่างเงี้ย
ใช่
ต้องดูอะไรวะต้องดูยังไง
ก็ต้องก็ดูโปรไฟล์นู่นเนี่ยสุดท้ายก็เหมือนโยนเหรียญหัวก้อยผมบอกทุกคนว่าถ้าหาผู้รับเหมาแบบ search เองไม่รู้จักไม่ไม่เคยทำงานด้วยก็แล้วแต่ดวง
อย่างนี้เลยอ่ะ
ก็คือมีบริษัทมีโปรไฟล์ก็ถ้าเขาหมาบริษัทเขาเสียหายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบเป็นบุคคลมารับเนี่ยอันนี้เสี่ยงมากถ้าผู้รับเหมา
แล้วทำไงถึงจะรู้ได้ว่าโอเคอ่ะคือต้องไปหาบริษัท
แล้วแต่ทีมของบริษัทแต่ที่ที่ของของเราเนี่ยมันคือก็มีผู้รับเหมาคู่ใจประมาณนั้นแหละก็ทำแล้วก็ไว้ใจได้สามารถกล้าที่จะแนะนำต่อว่าฝีมือดีไม่ทิ้งงานแน่ๆเลยไม่อยากจะพูดว่าเป็นปัญหาของฝ่ายผู้รับเหมาเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องของการจัดการทางการเงินที่ไม่ลงตัวกันดีกว่า
อ่า อืม
อ่าซึ่งเป็นต้นตอที่ทำให้ผู้รับเหมารายเล็กที่ไม่ได้ทุนมีทุนสำรองในการหมุนเวียนเนี่ยเขาอาจจะต้องจำเป็นทำเรื่องที่ไม่ดีก็คือเรื่องที่เรารู้จักกันว่าทิ้งงานหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะเขาไม่ไหวจริงๆแต่ถามว่าต้นเหตุของการไม่ไหวเนี่ยมันเกิดจากหมุนเวียนเงินระหว่างไซต์ระหว่างงานที่เขามีอธิบายอีกทีนึงสมมติมีโปรเจกต์แรกต้องใช้เงินหนึ่งล้านเพื่อไปขั้นนำที่สองอันนี้เพิ่งเซ็นสัญญากำลังจะได้เงินอีกล้านนึงซึ่งตอนนี้จะต้องไปเก็บงวดที่สองแล้วแต่ว่างานไม่ถึงทำยังไงก็ไม่ออกต้อง
ครับ
inject เงินเข้าไปหนึ่งล้านบาท
งานไม่ถึงคือสร้างไม่เสร็จหรือไง
อ่าทางไม่เสร็จสมมติว่าต้องก่ออิฐให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเงินหมดซึ่งเกิดจากการบริหารจัดการไม่ดีนะแล้วก็เฮ้ยเงินเนี้ย site เนี้ยกำลังจะได้เงินหนึ่งล้านบาทเอาหนึ่งล้านบาทไป inject เข้าตรงนี้อ่าทำเสร็จ
อืม
เสร็จหรือเปล่าไม่รู้อาจจะมี difficulties บางอย่างที่ทำให้ไม่ถึงงวดที่สองเพื่อให้ได้เงินมาแล้วเขาก็ใช้วิธีเอาเงินเนี้ยมาโยกนี้เห็นความวุ่นวายปะแล้วถ้าสมมติมันมีสาม site สี่ site ห้า site บันเทิง
เมื่อกี้บอกว่าหลังแรกทำไม่ถึงอ่าเขาเรียกนะ
ไม่ถึงกำหนดที่จะได้เงินงวดที่สอง
อ่าแสดงว่าเขาอาจจะคำนวณผิดว่างวดแรกเนี่ยสร้างได้เท่านี้เท่านี้แต่เขาสมมติสร้างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆเขาสร้างได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าก็เป็นอย่างนี้ด้วยป่ะ
ใช่ถูกต้องก็คือมันอะไรก็ตามที่ทำให้ไม่ได้เงินงวดที่สองแล้วเขาก็ไปดึงเงินจากงวด
งวด
ของของไซต์อื่นเข้ามาเข้ามา inject
อีก หลังอื่นมาเพื่อทำให้เสร็จ
เออแล้วก็กะว่าเอาเงินอันเนี้ยไปโปะอันที่ดึงมา
อ่ะ
แต่ถ้ามันซับซ้อนกว่านี้มันมีจำนวนที่เยอะขึ้นเขาก็พัง
ถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าผู้รับเหมาอาจจะบริหารจัดการไม่ดีทำให้ไม่สามารถเก็บค่างวดได้จนต้องไปดึงเงินของหลังอื่นมาโปะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุเหตุการณ์อื่นไหมอย่างเช่นเจ้าของบ้านไม่มีตังค์จ่ายไม่รู้
ได้ก็เป็นมันเป็นมันเป็นลูกโซ่อะก็คือมันอาจจะเป็นปัญหาอะไรก็ได้ที่ทำให้ไม่ได้เงินตรงเนี้ยซึ่งแต่ถ้าผู้รับเหมาที่ที่เขามีเงินสำรองถ้ามันมีเงินสำรองเขาก็เอาเงินสำรองเขามา
อืม
inject ก่อน แต่ถ้าคนที่ไม่มีเงินสำรองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถมาจัดการปัญหานี้ได้
อืม แต่ถ้าพูดให้เขาเรียกให้ความยุติธรรมกับผู้รับเหมาซึ่งปัญหาของที่เกิดขึ้นของบ้านหลังแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ผู้รับเหมาแพลนไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างต่ออันนี้คือในเคสที่ที่เรามองในมุมเขาอย่างเดียวเนาะแต่ถ้าในมุมที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นประจำก็คือการกู้ธนาคารการกู้ธนาคารเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากเราต้องการเงินสดแต่พอพอมันเป็นธนาคารเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมีงวดของเขาซึ่งงวดเขาจะน้อยมากอ่าสมมติผู้รับเหมาบอกสิบงวดธนาคารให้ห้างวด
อืม
สมมติห้างวดของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นสมมติคุณต้องติดฝ้าทำพื้นทำหน้าต่างทำส้วมให้เสร็จในงวดเดียวสี่งานสมมติ
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
อันนี้อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะก็คือมีสี่งานในหนึ่งอันแล้วเขาจะบอกว่าถ้าคุณทำครบสี่งานผมจะปล่อยเงินงวดซึ่งมันก็งวดมันใหญ่หน่อยเพราะว่างวดเขาน้อยสมมติอ่ะสี่ล้านมีมีงวดละล้านงวดนี้คุณต้องทำให้เสร็จสี่งานแต่ผู้รับเหมาบอกว่าไอ้งวดของผมเนี่ยอ่ามันจะแบ่งเป็นส้วมงวดหนึ่งฝ้างวดหนึ่งพื้นงวดหนึ่งกระจกงวดหนึ่งสี่งานเหมือนกันอ่ะซึ่งเขาจะแบ่งเป็นงวด แต่ว่าคุณจะได้งานงวดแรกสมมติอาจจะแค่สองแสนห้าไม่ได้เลยไม่ได้เงินเพราะว่าอันนี้ต้องทำครบสี่อันธนาคารถึงจะปล่อยเงินมันเท่ากับว่าตรงนี้ไม่ได้แล้วมันจะจุดกระอักกระอ่วนแล้วผู้รับเหมาจะไปต่อไงไปต่อไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงินเข้ามาตรงต้องจ่ายผมสองแสนห้าสี่ครั้งอ่ะคุณถึงจะได้หนึ่งล้านบาทจากธนาคาร
เฮ้ยเหรอเพิ่งรู้คือไม่ไม่รู้ว่าเงินกู้อันนี้เรียกว่าอะไรนะแต่ปกติคือสมมติเราไปกู้เงินก็ได้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านเลย
อ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
คือคือถ้ากู้เพื่อสร้างมันจะอ้างอิง บี โอ คิว ผู้รับเหมาแล้วเขาก็จะบอกงวดมาเลย
มีกู้เพื่อสร้างอ๋อยังไม่เคยกู้เพื่อสร้าง
อ่ากู้เพื่อสร้าง คือไม่ไม่ได้กู้เพื่อซื้ออีกอย่างนึงถูกไหม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยก็สร้างเขาจะ relate กันเพราะว่าดอกการการกู้แบบบ้านมันก็จะสามสิบปีเขาก็จะมีกระบวนการของเขาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้เลยแล้วมันจะเกิดปัญหาอย่างที่บอกก็คือมันจะมีจุดที่เงินขาดเหมือนกับว่าผู้รับเหมาก็ไม่กล้าสร้างไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่
ใช่
advance หรอกอีกตั้ง เจ็ดแสนห้าหมื่น กว่าจะถึงเงินหนึ่งล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำที่แนะนำเจ้าของบ้านคือลองดูงวดแล้วเราเราอ่ะต้องต้องดูว่าอ่ะอันไหนเราต้องสำรองก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะได้เงินจากธนาคารสมมติบ้านหลังสิบล้านได้ธนาคารสิบล้านเต็มสมมตินะ
ธนาคาร
เราต้องมีเงินหมุนสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยสักล้านห้าเพื่อที่จะเอามาทำให้ผู้รับเหมาเดิมดำเนินการต่อได้
อืม แต่ว่าถ้าเกิดผู้รับเหมาหนีไปเลยเขาก็ไม่ได้เลยเลยนะคือเขาเหมือนคัดลอดเงี้ย
เออเขาไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเขาจะทำตอนที่เขาได้เงิน
อ๋อก็คือรับเงินปุ๊บ
ไปเลย
ฉันไม่เข้าเนื้อแล้วฉันก็ไป
เออใช่
แล้วก็ทิ้งแม่งเลย
สถาปนิกวิศวกรแล้วก็ interior เนี่ยครับ สามอาชีพเนี่ยต่างกันยังไงครับ
ต่างอยู่แล้วชื่อจริงๆชื่อก็ต่างเนาะในแง่ฟังก์ชันทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วอาถามนี้ก็คือคนออกแบบวิศวกรก็คือคนทำโครงสร้างแต่จริงๆมันมีย่อยกว่านั้นนะมันมีไฟฟ้ามีสุขาภิบาลมี
ผมขอละเอียดละเอียด
เครื่องกลด้วย
ผมขอละเอียดยิบยิบ
มันละเอียดได้ไงมัน content มันแค่นี้ อ่าเล่าให้ฟังคร่าวๆอ่ะแล้วจริงๆสถาปนิกอ่ะถ้าย่อยมันก็จะมีสาขาอื่นภูมิสถาปัตย์ใช่ไหมแล้วก็มีที่มึงเรียนมา
ครับผม
Industrial Design
ผมเรียนออกแบบอุตสาหกรรมครับ
อ่าซึ่งทุกคนไม่รู้จักหรอกมันคือสถาปนิกเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
บูลลี่เหรอคุณบูลลี่ภาพผมเหรอ
อ่ามันก็เป็นแขนงที่เราโฟกัสกันเรื่องบ้านเรื่องการก่อสร้างยังไงมันก็ต้องเป็นสถาปนิกที่เราเรียกว่าสาขาสถาปัตย์สถาปัตยกรรมประมาณนั้นวิศวกรที่เราโฟกัสหลักๆก็จะเป็นวิศวกรโครงสร้างซึ่งเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้
โยธาป่ะ
อ่า
มัน
คือโยธาวิศวกรโยธาแล้วก็จะมีย่อยไปไฟฟ้าเครื่องกลสุขาภิบาลอะไรพวกนี้อันนี้ก็จะสำรวจก็เกี่ยวข้องสำหรับหลายๆโครงการอันนี้ก็จะเป็นวิศวกรประเภทที่
อ๋อคือโยธา มีมีนี้ด้วยนะ software engineer สร้างบ้านได้ไหม
อนาคตอาจจะได้นะใช้ เอ ไอ สร้างหรืออะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เออซึ่งแต่ละคนก็จะทำหน้าที่ตามชื่อมันเลย
อืม
สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Interior หรือมัณฑนากร ซึ่งอันนี้ชื่อมันตรงตัวอยู่แล้วมันทำพื้นที่ภายในอะไรก็ตามที่เป็นภายในงาน built-in สวยงามเลือกม่านเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือแม้กระทั่งการกำหนดพื้นที่กำหนดพื้นที่คือการทำ space สมมติเรามีโรงอาหารเนี่ยบอกว่าจงแบ่งเป็นห้องนอนห้าห้องห้อง living อะไรตามฟังก์ชันเขาก็สามารถทำแบบนี้ได้ให้เกิดพื้นที่ที่ดีเขาไม่ใช่แค่มาแต่งใส่กรอบรูปอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม ไม่โอ้โห วันนี้รายการเรามี น้ำสมุนไพร
เครื่องดื่ม ได้ ครับ
เอาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำสมุนไพรที่มีลูก
ครับ
ลูกบอลกลมๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นชาสมุนไพร ที่มีมาร์ชเมลโล่
อ่ะได้อ่ะต่อกันเลย
ผมผมผมพูดไม่ได้แล้วกันครับเดี๋ยว อันนี้นะ
อ่ะสาวรสที่มีแอปเปิ้ลไอ้ยไม่ส้มพูดผิดเลย
ที่มี เมื่อกี้เห็นแม่ครัวกินแล้วก็เหลือ
เหลือเปลือกตัดมาให้เรา
เอามาวางทิ้งไว้เอาวางทิ้งไว้ถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหมสมมุติถ้าเราไปหาบริษัทที่มีครบมันจะแพงกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าจริงๆมันก็มันก็แล้วแต่
ไม่เกี่ยว
rate เลย
ไอ้นี้เราหาแบบนี้ดิก็เราอยากสบายอะไปที่เดียวครบจบชัวร์
แล้วเราถ้าจ้างสถาปนิกเนี่ยครับแพงไหมเราใช้ งบประมาณเท่าไหร่
อ่าอันเนี้ยอันนี้อยากจะเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจอ่าสมมติ
อยากจะเครียดเลยครับ
อ่าใช่จริงๆเพราะว่าทุกคนบอกเฮ้ยมันมันมันเป็นเงินก้อนใหญ่อีเวนต์ว่าโอเคจริงๆโดยหลักเราถูกกำหนดด้วยสภาสถาปนิกว่า
คุณอัดอั้นนะเนี่ย
ครับ
บ้านต้องเท่านี้เปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอาคารประเภทอื่นก็จะ
ในแป๊บแป๊บ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับผมเพิ่งรู้เรื่องนี้
อ่าปกติมันก็คือเขาจะ set standard คือเราคิดว่าถ้าถ้าคุณทุกคนเนี่ยที่เป็นสถาปนิกคุณใช้ rate เนี้ยคุณไม่เจ๊งคุณอยู่ได้อ่าเขาก็จะ
ค่าค่าออกแบบ
ถ้าออกแบบถ้าออกแบบคือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมาจากตัว ค่าก่อสร้างค่าก่อสร้างเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราประมาณเรารู้ว่าสมมติลูกค้าคนนี้มาบ้านสไตล์นี้ช่วงนี้เราทำบ้านเนี่ยราคามันเท่านี้ต่อตารางเมตร
อ่าฮะ
ครับ
ตารางเมตรเราจะรู้อยู่แล้วบอกว่าคุณอยากได้บ้านกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำหรือแต่ถ้าทำรายละเอียดเราก็ทำตารางหมดเลยว่ามีห้องอะไรบ้างขนาดเท่าไหร่ปุ๊บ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 มาก็จะได้ sum up ว่าสุดท้ายเท่านี้ตารางเมตรพอได้เท่านี้ตารางเมตรปุ๊บก็จะไปคูณราคาต่อตารางเมตรนะตอนนั้นสมมติบ้าน หนึ่งพัน ตารางเมตรคูณ สองหมื่นห้าพัน ยกตัวอย่างตอนนี้ก็บ้านยี่สิบห้าตารางอ่ายี่สิบห้าล้านก็คิดค่าแบบจากยี่สิบห้าล้าน
ก็คือเอา เจ็ดจุดห้า คูณยี่สิบห้าล้าน
ใช่จริงๆจริงๆมันไม่ได้เป็น rate ตรงนะหมายถึงว่าสิบล้านแรกคิด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบล้านที่สองคิด หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะว่า
อ๋อมีเรทด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะแพงมากเลยถ้าสมมติคนทำบ้านร้อยล้านมันก็จะเป็น rate ที่อ่าเป็นขั้นบันไดลดลง
อ๋อ อ๋อก็คือแล้ว
ก็คืออันนี้คือ baseline ของของสมาคมที่เขาพยายามจะกำหนดไม่งั้นก็จะเกิดสงครามราคาตัดราคามากควรที่ต่ำสุดๆเลยเพราะฉันจะได้งาน
อืม
อ่าซึ่งแพงมันคนละเคสแหละแพงก็คือคนที่เก่งมากๆฉันต้องการคุณเท่านั้นคุณมีคิวน้อยมากคุณต้องต่อคิวแล้วคุณต้องยอมจ่ายแพง
อืม อ่ะก็ make sense
อ่ามันก็ make sense ไป
แล้วเราต่อลงมามากกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างได้ไหม
แล้วคุณอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้งานคุณภาพหรือเปล่า
เฮ้ยคุณด่าผมเหรอ
อ้าวเปล่านี่คือ fact จริงๆ
ไม่เหมือนมันมีเขาเรียกอะไรนะมีกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าอันนี้แค่เรทแนะนำจากสมาคมสถาปนิกไทยอ๋อ
ไม่มีไม่มี ไม่ไม่มีไม่มี ทุกคนมันก็จะหารก็เหมือนทั่วไปเวลาการคิด cost man hour operation cost overhead whatever แล้วแต่บริษัทมันก็จะออกมาเองแหละว่ามันควรจะกำไรเท่าไหร่แต่ที่อยากให้คิดอย่างนี้นะมันมีมันมี fact อันหนึ่งที่เคยนั่งคิดเล่นๆจริงๆสถาปนิกหรือวิชาชีพประมาณนี้จริงๆได้เงินน้อยกว่าบอยอีกนะ
ยังไงครับ
ถ้าคุณคิดนะสมมติคุณกินข้าวอ่ะกินข้าวหนึ่งครอบครัวมื้อหนึ่งก็อย่างน้อยห้าร้อยบาทถูกป่ะถ้าไปกินข้าวแล้วก็วันหนึ่งละพันหนึ่งปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันสามแสนหกอ่ะตีก็สี่แสนสมมติ
ครับ เดี๋ยวคุณตอบเดี๋ยวนี้คุณคิดมาก่อนนะเนี่ยคุณเคยคำนวณมาก่อน
ก็เคยไม่จริงๆเคยคำนวณแล้วอยากแชร์ก็คือ
อ๋อ
อ่ะปีหนึ่งสี่แสน
เออ
คุณใช้บ้านกี่ปี
สามสิบ
อ่ะ
มั้ง
อ่ะสามสิบปีสี่สี่แสนคูณสามสิบ
สี่แสนคูณสามสิบ
ก็สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
อ่าปกติเราไปกินเนี่ยอ่า service charge เราโดนเท่าไหร่
สิบเปอร์เซ็นต์
ล้านสอง
อืม
เนี่ย
อ๋อมากกว่า เจ็ดจุดห้า นะ
อ่าค่าแบบเราถูกกว่าบ่อยอีกอ่ะค่าแบบถูกกว่า service charge ถ้าคิดกันจริงๆเพียงแค่ว่ามันเป็นเงินก้อนที่คุณจ่ายทีเดียว
กินกินกินน้ำสมุนไพรก่อนคุณดูเครียด
<laughs> ไม่มันก็มันก็มี inner จากหลายๆมีหลายคนที่ก็เขาก็โดนเรื่องนี้มาเพียงแต่ว่า คือถ้าเรามาแจงจริงๆอ่ะมันไม่ได้แพง
อืม
คือถ้าเทียบกับการบริการประเภทอื่นเราถูกกว่านะ
อืม
เทียบให้เห็นภาพชัดๆคุณไปกินข้าวทิปที่คุณทิปที่โดนบังคับจ่าย service charge ผมถูกกว่าคุณอีกนะ
ทีนี้เราก็เลยชาร์จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แนะนำสไตล์บ้านที่มาแรงปี สองพันยี่สิบสามหน่อยครับ
โอ้อยากรู้เหมือนกันมีด้วยเหรอวะ
จริงๆง่ายมากเลย
เฮ้ย
คือสไตล์บ้านอ่ะ
เพิ่งขิงอ่ะ
เฮ้ยไม่จริงๆมันมันมีหลักอยู่มีหลักอยู่บ้านแบบไหนที่ถูกที่สุด
บ้านแบบไหนที่สูงที่สุด บ้าน
ถามกลับเฉยเลยว่าเออลองดูอ่ะ
บ้านน็อกดาวน์
ลองทำให้ถูก
มาไม่ถูก
น้องไม่ถูก
ไอ้สไตล์เหรอพูดถึงสไตล์หรือไม่
มั่วแต่ถูก
ไม่กล้าพูดเลยเดี๋ยว <laughs> สไตล์ถูกไหน
ไม่เราพูดถึงสไตล์อ่ะเราพูดถึงสไตล์
เกเบิล
ไม่ใช่รูปทรงสไตล์อ่ะ modern คลาส
อ๋อไม่ใช่
เอา
สิกอ่ะ loft อ่ะอะไรพวกเนี้ยอ่ะ country อ่ะแล้วตัวเนี้ยอะไรอะไรถูก
บ้าน ไม่รู้
ไม่มันก็คือบ้านที่ราคาบ้านที่รายละเอียดน้อยซึ่งก็คือ modern
อ่า
อ่า
โมเดิร์น
ถ้าสมมติสมัยก่อน Industrial Loft นี่โคตรแพงโครงเหล็กอ่ามีกระจกลูกฟูกนู่นนั่นโคตรแพงเลยประมาณประมาณสิบปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นคนยังมีเงินคือถ้าเศรษฐกิจมันลงนะคนมันจ่ายน้อยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปทางนี้หมดถ้าสังเกตณปัจจุบันปะคาเฟ่ตึกขาวๆทำโค้งนิดๆหน่อยๆเนี่ย
อ๋อนี่คือถูกใช่ไหม
มันถูกว่ามันทาสีไม่มีอะไรมันแค่ทำกระจกโค้งฟอร์มสวยๆพอแล้ว
อ๋อมันอยู่ เอา อย่างนี้ยี่สิบปีที่แล้วบ้านหลุยหลุย chandelier
ก็ จำยุคก่อนหน้านี้เวลาสิถ้าสิบปีเนี่ยก็คือโค้งเป็นเหล็กเป็นอะไรเนี่ยเออไอ้พวกนี้โคตรแพง
เออ อืม
คือสไตล์มันอยู่ที่เศรษฐกิจ
เดี๋ยวว่า ใช่
นะตอนนั้น
ใช่นะตอนนั้นเลย
แล้วมันตอบวิทยาศาสตร์มากเลยวะไม่ได้ไม่ได้คาดหวังคำตอบแบบนี้อะ
ไม่จริงๆแต่ถ้าถ้าคุณมาถามคำถามใหม่ว่าสีของปีนี้คืออะไรโอ้อันนี้ยากเลยเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ถูกกำหนดเรื่องราคา
อ๋อ เฮ้ยนี่มันก็วิทยาศาสตร์ใช้ได้นะ
เออ
เออแสดงว่าสิบปีที่แล้วมาถึงตอนเนี้ย modern ขึ้นเรื่อย
อ่ะก็ถูก
พูดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ modern ขึ้นเรื่อยๆคือคนก็จะหาทางของมันไงที่สังเกตว่าคาเฟ่มันเอะอะสีขาวโค้งๆเนี่ยมันเป็นการหาทางที่จะทำให้มันเจ๋งในราคาไม่แพงคือถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ modern อาจจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแต่ตอนนี้ก็จะเป็น arch เป็นอะไรขึ้นมาเพราะมันจะมีความอยากจะเป็นแบบสมัยก่อนแบบคลาสสิกแบบอะไรพวกเนี้ยที่มันดู
อืม
luxury แต่ว่ามันถูกลดทอนมาให้เหลือแค่นี้ผมว่าจัดสรรจริงๆทำกับเขาเยอะนะจริงๆหลักการเขาคือว่าทำไงก็ได้สไตล์ไหนที่ขายได้อ่าทีนี้สไตล์ไหนที่ขายได้เนี่ยจริงๆมันมีมันมีความความคลาสสิกของมันอยู่ก็คือทำให้บ้านดูรวยในจ่ายเงินไม่เยอะเพราะฉะนั้นสุดท้ายอ่ะเอะอะไรก็จะพูดตามตรงก็คือ modern คลาสสิกก็จะดูแบบหรูนิดๆแล้วก็ทำให้ผู้อยู่อาศัยจะรู้สึกว่าฉันจ่ายสี่ล้านเหมือนสิบล้านอ่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ property ชอบทำคือมีกลิ่นอายคลาสสิกนิดๆหน่อยๆคิ้ววัวอะไรพวกนี้ทำให้มันดู luxury ขึ้น
ครับ
ในราคาที่ไม่แพง
วิทยาศาสตร์มาก
หมอดูฮวงจุ้ยครับ กับสถาปนิกควรเลือกใครออกแบบที่อยู่อาศัย
ถ้าเข้าใจตัวเองว่าตัวเองจะดูแน่ๆก็เอามาดูเลยแต่ถ้าไม่ดูก็คือไม่ดูเลยอย่ามาเฮืองกลางอย่ามาทีหลังมาทีหลังมากๆกำลังจะก่อสร้างอยู่แล้วแล้วมาโป้งบางทีมันถึงขั้นแบบรีกระบวนการทั้งหมดใหม่ก็ได้
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม